ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางสายด่วนลาวพัฒนา ของแม่น้ำปั่น งวดประจำวันที่ ห้า มิถุนายน สองห้าหกหก แนวทางสายด่วนตำลาววันนี้ ศูนย์ หนึ่ง แปด ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำปั่นบารมีเทวดา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ